คือเรื่องของพ่อบ้านทีนี้ท่านก็ไปทำงานที่เพิร์ธนะคะซึ่งห่างจากซิดนีย์ประมาณ เวลาใช้เวลาบินในการประมาณ5ชั่วโมงในการเสร็จพอเขาลงเครื่องมาค่ะท่านบอกว่าท่านเวียนหัวเหมือนสนามบินหมุนติ้วเลยค่ะ ท่านก็ยืนกึกเสร็จแล้วนึกถึงคำพูดว่าเราเคยบอกว่าเนี่ยถ้าอาการแบบเนี้ยเขาเคยเห็นเราล้วงคออ้วกอะค่ะ ได้ท่านก็เดินเข้าห้องน้ำนะคะทิ้งกระเป๋าที่กำลังจะเอาเนี่ยค่ะ ท่านก็ไปล้วงคออ้วกอะค่ะเสร็จแล้วพออ้วกเสร็จท่านบอกว่ามันยังไม่ดีขึ้นมันจุกอยู่ตรงหน้าอกอะค่ะ ท่านก็โทรกลับมาบอกว่านี่เราก็ถามว่าในกระเป๋ากางเกงอะมีน้ำมันเขียวไหมเขาบอกว่ามีเราบอกว่าเอาน้ำมันเขียวนะใส่อุ้งมือนะสัก10 หยดก็ได้แล้วก็เอาไปอังที่ก๊อกน้ำค่ะแล้วก็ดื่มเข้าไปเลยแล้วก็ หายใจลึกๆแล้วก็ไปล้วงคออ้วกใหม่อะค่ะแล้วท่านก็ไปทำอะค่ะ พอแค่นั้นค่ะรอบสองท่านโทรกลับมาบอกหายแล้วมันโล่งหมดเลยแบบคือโล่งอกเลยอะไรเงี้ยทั้งตัวล่าเองและพ่อบ้านได้ใช้ประจำนะคะเวลามีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้าเราจะใช้สติในการ นั่งคิดไตร่ตรองว่า อะไรที่เกิดขึ้นข้างหน้าปัจจุบันเราจะทำยังไงกันเพราะว่าเราวางใจเป็นแล้วค่ะอะไรจะเกิดที่เหลือก็เป็นเรื่องของวิบากของใครของเราอะค่ะ